ทักทายสบายดีพ่อพี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนสมองสบอนพี่น้องว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแพงพี่น้องอ่ะเปิดพามากับสาวแพงก็อยู่เฮือนครัวพี่น้องกำลังสิ เฮ็ดข้าวต้มกินพี่น้องคืออยากข้าวต้มก็เลยเฮ็ดกินเองแล้วก็เฮ็ดเพื่อสร้างเพิ่นนำเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดเพื่อสร้างเพิ่นกินนำตอนนี้กำลังน้ำกำลังผุดเดือดๆเบิ่ง นะ กำลังผุดได้ที่เลยพี่น้องน้ำสาวแพงก็สิ เอากระดูกหมูลงพี่น้องเลย ว่าสิกินแต่เช้านอนน้องด็อกเตอร์เพิ่นบ่นอนพี่น้อง น้ำก็ผุด เดือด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 นะพี่น้องพอดี เพิ่นก็ไปตลาดเมื่อเช้านี้ญาติไปพี่น้อง ยามเพิ่นก็ไปเวียกแต่เช้า แม่ก็ไปซื้อผักเสริม แล้วก็มีถั่วงอกเขาก็มีผักในตู้อีกพี่น้องพอสะแวงคนมากินผักพี่น้อง นี่ผักยังมีอยู่ในตู้เนาะมันผักที่เรากินซีนเมื่อคืนนี่พี่น้องเหลือเมื่อคืนนี่ก็เอามากินได้พี่น้องเอ้ยช่วงนี้ผักถือ ตะกี้ผักแพงพี่น้อง ช่วงนี้น้องด็อกเตอร์เพิ่นก็ใหญ่แล้วพี่น้องเนาะคือแม่ว่าแหละ บ่ค่อยจะมีเวลา โอ้ตาย ไปบ่ค่อยจะมีเวลาเฮ็ดกินดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นบ่อยู่แล้วพี่น้องเนาะเพิ่นใหญ่แล้วมันก็รักษายาก รักษายากพี่น้องเอ้ยน้องด็อกเตอร์ ย้านเพิ่นกินนั่นกินนี่แล้วก็ มันคาคอเนาะย้านเพิ่นจุกกินแล้วมันก็คาคอขึ้น ถ้าแต่ กระดูกเปื่อยเราก็จะเอาเข้าลงพี่น้อง คืออยากพี่น้องเอ้ยสะแพงก็บ่ค่อย ทางลุมสร้างเพิ่นก็ยังเฮ็ดเรือนอยู่พี่น้องเนาะสะแพงก็ยัง ไว้เข้าไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดฮอดไสเพราะว่ากันตื่นมาแล้วก็เอาน้องด็อกเตอร์พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งอยู่หน่อยหนึ่งเพิ่นกำลังขุดเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สิสอกตีนเสาเบิ่งนี่บ่ แล้วก็สิ เข้ามาก่อกำแพงพี่น้องเนาะ ถ้ามันผุด เอาผุดเดือดๆเลยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกินคนเดียวพี่น้องบ่ยาวเพิ่นช่วงนี้เพิ่นก็ไปเวียกแต่เช้าๆพี่น้องเนาะบ่ค่อยจะมีเวลาพี่น้องเอ้ยบ่ค่อยจะมีเวลาบ่ค่อยจะมีเวลาได้มากินข้าวนำกันโดนๆเทื่อ เพราะสะแพงก็ยากลูกน้อยแล้วก็ บ่ยาวเพิ่นก็ต้องไปแต่เช้ากับหมู่เพิ่นเนาะกับอ้ายกับบ่ตูนนั่นแหละพี่น้องสามคนที่เพิ่นไป ใช้จากตลาดนะหมูกะ หมูกะใหญ่ๆบ่ได้ซอยจ้ะ ไปตลาดไป ลงมาไหมคะตลาดมันใหญ่ใกล้เนี่ยสมัยก็เลยได้มีโอกาสได้ไป ตัวใหญ่นี่ตัว ชิมมันก็ลงกินชิมเลย ไม่ซาลงมาไหมซา จางนิดหนึ่ง นัวได้แล้วพี่น้องเลย เอาแต่ ลูกเปื่อย ฮ้อนเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งคือสิหนาวของฮ้อนๆเบิ่งคือสิฮ้อนกับหนาวๆพี่น้องอากาศก็จักแนวใดเนาะ มันก็บ่สม่ำเสมอพี่น้องเดี๋ยวนี้ แดดๆซะ อดแล้วพี่น้องเอ้ย บดบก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 พี่น้อง กระดูกหมูน้อย จากหมูใหญ่หมูน้อยนะ พอกระดูกหมูน้อยเขาก็เอาหมูน้อยให้บ่หรือหมูใหญ่บ่จ๊ะ ต้มกระเปียกเขาใส่ไก่แซ่บเนาะ แต่มันมีไก่ ตลาดนี่มันบ่ค่อยมีอันหยังดอกมันมีแต่ซีนกับกระดูกหมู แต่ เตาสิลมเลย อ่ะพี่น้องในขณะที่เราถามหมอพุดเนาะ สเวนกะสิย่างไปเบิ่งกัน เพิ่นเฮ็ดฮอดไสเลย แดดเด้อพี่น้องลมแห้งแห้งแล้วก็แดด ขุดฮอดพุ่นแล้วนะพี่น้องเนาะ เสาไฟฟ้าตัว ฮะ งัวตัวใดแหละ
ได้สองโตแล้ว
ใส่
โตลงมา
โอ้แล้ว ใส่เด้
มันมีเชือก
มีเสื้อกับของเรา
เออตัวมีเชือกเลยตัวจอย
ตัวน้อยบ่
ตัวใหญ่เลยตัวจอยเลย
จักเลยเด้อซะ
มันย่างมาทางนี้
ย่านมันเข้า
หัวมันสิหมุนเขา
เอาจะอัดหัวบ่เลย
เขาอัดเนี่ยมันเข้าได้ไหม
เออคันอัดแล้วบ่แม่นซะ
เข้าได้
ไม่ใช่แล้วนะ
เมื่อเงินแล้วปักอะไรกัน
เอาเงินไปใส่
โอ้ย นี่แหละจะมือว่านนี่เลย เอาแม่โตแล้วมันคอกันแสนหนึ่ง200,000จะไปแต่งขนาด ก็เป็นงานครับ
แล้วคนจะยังบ่ได้กินข้าวกระถางกินข้าวเปียกกับเฮาเด้
เออกินแล้วกิน เปียกนั่น
เปียกข้าว
เออน้อยนึงสิกินอยู่ครับ
พ่อเฮาก็บ่ได้มาเลยจักไปใส่
เอามาเอาน้ำไปเลย
เออคนน้ำนะโซน
ใส่เดินบ้านนะ เอาน้ำนี่เบิดแล้ว
สิได้มางตูบเลย
เอาได้เลย กินเดินบ้าน
จักคุมก่อนแต่สิหาเนี่ย15อันนี้ได้ซะ9ใส่15กะ
วันนี้ตัวนี้หัน เดี๋ยวนั้นเพิ่งเรียนมันว่าสิไป
พ่อเมื่อละเสาค่ะ หมอรวมเบิดในตั้งเนี่ยเสาพ่อบ่
พอชุดตัวนี้ตัด
จะได้สั่งมาใหม่บ่เบิ่งนะ
ตัวนั้นบ่พอนะ ตัวแรกนี่ถอกมือตั้ง ว่าพอแล้วเบิดแถวนี่ตัดทางนี่เกินไปได้
ตั้งเสาแล้วเบิดก่อนแล้วก็เป็นก้อเนาะ
เอาจะอยู่ในทางไป
แต่นี่ตั้งเสาอยู่นี่
แล้วแล้วมีเงินมีเงินก็ได้
ทางขางทางขางนะเนาะทางขางนี่กว้างได้ทางขางนี่ เนี่ยทางขางเนี่ย
105 เมตร
เด็ดมะเขือไปกินกับไปข้าวกับพี่น้อง นี่มันเผ็ดกำลังออก แดด เผ็ดอ่อนพี่น้อง พอดีแซ่บกัด แซ่บเป็นคนหมักกัดมะเขือแหละค่ะกินยังก็ต้องกัดมะเขือกับเปียกข้าวก็ยังกัดมะเขือนะพี่น้อง มาสามอัน สี่อันเผ็ดอ่อน เบิ่งผักบัวกัน ก็มีผักบัว ฮอดเลยพี่น้อง ขนาดอัน คันบอเห็ดหัวนี่มุ้ยคนเผานี่ ต้นหมักอันต้น ใส่เขาเลยเนาะ สุกแล้วพี่น้อง กำลังสิกินพี่น้อง พอดีเขามาส่งปูนเนาะ หิวข้าว เราส่งปูน <laughs> สาวสอบ
ไว้ในไสนี่
เด้นี่
เออไว้ในแจ้นี่ก็ได้นี่ที่อะไรเนี่ยไม่บ่มีไม้บ่
ได้ไหม
ขายออกแม่น่ะ
สาวสอบพี่น้อง เอามาก่อนเนาะ คือบ่ให้อันละแบก อืม บ่ได้แล้วมาใครลังเรา
มัน
คนเก่าเฮ็ด
ขนาดจะเอายังเจ็บบ่ใครรัก ว่าผมน้องบ่ทอกับเขานี่ครับ
มาใครลังตะเอียผัด มีแต่เบื้องเดียวแบบพอดี
ถ้าสิเกาสำกูนี่ไป
อืม
อายุ56 57ต้น
ยังหนุ่มอยู่
น้องกูหลอกเรื่องกับกูนะ แต่แบกมุ้ยผม นี่คุยคือกันเนี่ยแบกคนเยอะหนักเบียร์
แล้วมานั่งกินตัวนั่ง
ตั้งแต่นะ อันนี้ว่าแยกแบกขึ้นเฮือนนี่ แบกต้องแบกแบกขึ้นเฮือนให้สบาย
อ่า
นี่เลย ยังอยู่ยังพออีกต้นหนึ่งจากบนสีผม สีแดงไว้
สามเที่ยวนี่บ่ตะอุ้ย
ลิ้นจี่นะท้องพันน้ำขึ้นลงไปกับหมู ชอบ แต่อีจอมเอาให้คนที่บอก
แม่น
พูดแต่พูด
แล้วถ้าก็ได้เฮ็ดนะก็
แต่อีจอมจ่ายเลย
ยังบ่มีเงินเฮ็ดค่อยๆเฮ็ด
อีจอมมันจะเอากูไปเที่ยวอีกเดือนหนึ่ง
เที่ยวใช้อีกแหละ
ที่มาอีกแล้ว
เออ
อาจจะว่าเขาพักไหน มันสิมามันมีธุระเขา
มันสูงมันสิบ่ล่มบ่อุ้ย
บ
เนี่ย่
ปูนน่ะ
โอ้ยคะแนนอย่ามาสูน
เฮาย่านลูกเฮาแล้วมาซูนมัน
มาสูนกับบ่ได้กินแล้วพูดสูนกับลูกมันสิแห้งซะนี่บ่ปลูกยังบ่ลง
บ่หมดแล้วบ่
โอ้ยมันบ่ลงง่ายๆเลยนี่
<laughs> เฮาย่านมันทับ
เอาสีแดงมาใส่นี่ก็ครึ่งกันเลยนี่
บักกระดันแพงแล้ว
อืม
โอ้ยเจ้าอยู่มันยังบ่ไปมันยังบ่ลงแล้ว
มันเช้าอยู่ดินบล็อกนี่กะ
ลูกสิจำกับลูกลบสิมั่งบ่ลบครับ
มันเช้าอยู่ได้ดินบล็อกนี่บ่พอดินบล็อก
ดินบอกบ่พออีกบ่
ย้อยมันแหละบ่พอต้องตอก
เฮ็ด
แล้วมือก็ตั้งเขาเลย มันมีเวียก
ข้างหน้าบ่ได้เฮ็ดทางข้าง
โอ้ยข้างหลังนี่แหละข้างหลัง
สองข้างเบิดแล้วอ้อมเบิดหั้นแหละ
งัวนะเขา
ทางหน้าจงไว้เฮ็ดฮ้าน
แม่นเลย เอาสิมาอยู่
มันเทียดเฮือนกูอยู่สวนเนี่ย
มามันก็ปีใหม่แล้วมากัน
เฮ็ดเดือนจะอยู่สวน
มันเทียดเฮือนกูอยู่สวนแล้ว
แม่นเลย
ถ้าเอาให้รถคันหนึ่งอีกเลยมือหนึ่งได้อยู่ห่างนะ
บ่ มามันก็ปีใหม่เท่านั้นมาทีเดียว
แล้วแหละ ไอ้บล็อกนี่ก็
กินทั้งอัน ทั้งแพทอันเด้อ
ซื้อแนวมาฝากเนี่ยเด้อไปเที่ยวกัน
มา
พกขี้ดินเข้ามาฝากเนี่ยเด้อ น้องไม่ได้ไปกัน มาพี่น้อง น้องแรปเตอร์เพิ่นตื่นพอดีโอ้ยหัวหยงหัวยองนะพี่น้องมา กินข้าวเปียกข้าวนำกัน ไม่เห็นตีน แล้วก็ตื่นนอนพี่น้องเอ้ย สิได้กินบัดนี้ฮะ เฮ็ดได้แล้วบ่ได้กินนะลูกเนาะ กินบ่ลูก มาพี่น้องกินข้าวเปียกข้าว ผมจะเพลงกันลมพี่น้องเอ้ย น้องแรปเตอร์กะ แบบ เอาขึ้นมาได้ลูก เบิ่งปาก เอากินแล้วลูก มันกินมาได้ อยากบ่ เดี๋ยวมันสิตั้งให้กิน ไปกินข้าวแล้วไปจึงนอนพี่น้อง น่ะน่ะ อยากบ่ ตักให้เพิ่นมาต่างหากเพิ่นอยาก มันเย็นก็จะกินลูก แล้วก็ตื่นนอน อ๋อลมมาเลย นี่ลูก มากินก่อนไหม ขอกินก่อน ลูกก็มี ฮ้อนอยู่ เราจะกิน คักๆ พี่น้องเอ้ย ของลูก เผ็ดนะ ฮ้อนอยู่ลูก อ้าว ถูกงานแหละ อยากบ่ดอก ก็อยากว่ะ ยังฮ้อนอยู่ เยอะน้องเติบๆ อ่ะ ข้าวเช้า เป็นข้าวบ่าย เอาทิ้งกันค่ะ ฮะ อ่ะ กินหมดแล้ว อ้าว อย่าหรอกมามามา กินเก่งอะไร ไม่อยากไม่กินมันก็อยาก ลอง เอา เอาปากกว้างแก เกี่ยวช่องเล็บ แป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่ง อยากให้ เป็นไรอ่ะ คันอุ้มธรรมดานี่บ่ได้พี่น้อง ต้องใส่เนื้อเจียก็ได้ ยังลูก ไม่ยัง ยังเลย ฮะ ว่าบ่ทันบ่ แซ่บแมง แซ่บแมงบ่ กินข้าวต้มมัน แซ่บแมงเนาะแม่ต้มกินเนาะ ของลูกตัวนี้ อ้าม ยังเป็นยังด้วยเนี่ย ยังหรอ กินข้าวเม็ดบ่ได้บ่ข้าวต้มก็กินบ่ได้อะ ฮะ9 เดือนเลยลูก เอากินที่แหละฮะ อ่ะพ่อแม่น้องแม่ก็จะได้ขอปิดคลิปแล้ว มันก็บ่มีหยังหลายคือเก่าคือเดิมอยู่เฮือนนะแม่เนาะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณกับใจนำพ่อแม่น้อง FC นะพี่น้อง ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ครับชมคลิปสะแพงกับน้องแรปเตอร์โดยที่บ่ข้าม โฆษณานะพี่น้อง ถ้าว่าสะแพงเห็นผิดพลาดประการใดว่ายังบ่ถูกบ่ต้องก็ยังบ่จบบ่งามในคลิปนี้ก็ กราบขอโทษขออภัยนะพี่น้องก่อนตอนนี้ อ่ะลูก สุดท้ายท้ายคลิปนี้ก็ มีแต่คำอวยพรอวยชัยให้พ่อแม่พี่น้อง FC นะพี่น้องจงมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงความเจ็บจะได้ความขาดจะมีสลับที่แรงกำลังแรปเตอร์ก็ขอกลับสบายดี บาย มา